เป็นอะไรไอไร่ะเป็นอะไรหาหมอไหมไม่ต้องร้องไห้<อ>คือม<อ>ันเครียดอะพี่คือตอนเนี้ยมีผู้ใหญ่สองคนเลยก็มาแอบ,บชอบหนูไงหนูสมมูชื่อแล้วกันนะสม<อ>มูด่ด่วยอีกคนหนึ่งอะจืดออ,อีกคนหนึ่งื่อตอสอ,องคนเนี้ก็มาแอบ,บชอบหนู<อ>แล้วทีเนี้หนูรู้สึกว่าหนูอะรักตอมากกว่าดอา ร้าเลยสิหนูว่าหนูจะตัดดอให้เหลือแต่ตอดีไหมอ่ะแม่เจ้าเออคือเอออย่าหาว่าพี่ยังว่าอย่างนี้เลยนะเออพี่ว่าหนูควรคิดให้ดีๆนะอะถ้าเกิดว่าหนูตัดด,ดอให้เหลือแต่ตอแล้วตัวหนูจะมีความสุขได้ยังไงอะ่ะเชื่อพี่เถอออย่าตัดดอเลยนะหรอคะอนี่นี่แสดงว่า หนูเนี่ยต้องเก็บโดไว้กับโตใช่ไหมคะพี่ใช่ใช่อย่าตัดเลยเช่พี่ทำไมไม่ได้เลยอ่ะอ,อเก็บโดไว้กับโตใช่ไหมแหมอิจฉาหนูเล็กจริงๆเลยนะ